วิธีสร้างอัลบั้มและแชร์ไปยังเพื่อนในไลน์ทำแบบนี้ค่ะ ปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราต้องการที่จะส่งรูปภาพหรือแชร์รูปภาพนะคะ ไปให้เพื่อน สมมุติว่ามีอีกคนหนึ่งส่งมาให้เรา แล้วเราต้องการที่จะเอารูปภาพอันนั้นนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนอีกคน อย่างนั้นก็ทำได้นะคะ แต่เหมาะสำหรับการส่งรูปภาพได้ทีละไม่เกินครั้งละ ยี่สิบ รูปนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเรามีรูปภาพที่มากกว่านั้น และต้องการที่จะส่งรูปภาพไปให้เพื่อนทีละเยอะๆนั้นค่ะ เราทำยังไงนะ วิธีแก้ปัญหาก็คือนะคะ เราจะต้องสร้างเป็นอัลบั้มค่ะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะคะ อีกทีหนึ่ง โดยอาจจะเป็นการสร้างลิงก์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ ส่วนวิธีการเป็นยังไง เดี๋ยวตามอ้อไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ เลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ที่แอปพลิเคชัน ไลน์ จากนั้นค่ะ ให้เลือกนะคะ เพื่อนคนที่ส่งรูปภาพมาให้เรานะคะ เมื่อได้รูปภาพที่เราต้องการแล้วค่ะ ให้เรานะคะ กดตรงลูกศรเนี่ยนะคะ ชี้ลงตรงนี้ค่ะ ที่ทำเครื่องหมายสีแดง กดเซฟทุกรูปภาพเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่รูปภาพนะคะ เข้าไปในแฟ้มรูปภาพของโทรศัพท์ แล้วเราก็เลือกนะคะ ไปที่คลังภาพนะ กดเข้าไปที่คลังภาพค่ะ แล้วเลือกที่ ไลน์ เลือกเข้าไปที่ ไลน์ นะคะ เมื่อเราเลือกเข้าไปที่ ไลน์ แล้วนะคะ ให้เราหาค่ะ หารูปภาพนะคะ ที่เราได้เซฟไว้ ได้บันทึกรูปภาพไว้นะคะ ในตอนแรกที่เพื่อนของเราส่งมาให้นะ ใช้มือค่ะ กดเข้าไปค่ะ ใช้มือกดให้ขึ้นเครื่องหมายลูกศรแบบนี้นะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ และเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะสร้างอัลบั้มนะคะ เพื่อส่งไปให้เพื่อนค่ะ อยากได้รูปไหนนะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ กดเลือกรูปที่เราต้องการ ถ้าไม่ต้องการก็ให้กดตรงลูกศรที่เคยเลือกไว้นะคะ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่เครื่องหมายบวกด้านบนนะคะ กดบวกเข้าไปค่ะ ก็จะโชว์รูปภาพแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกไปที่อัลบั้มเลยค่ะ เพื่อตั้งชื่ออัลบั้มนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เรานะคะใส่ชื่ออัลบั้มได้เลยนะคะ ตั้งชื่ออัลบั้มของเรา เพื่อที่เวลาส่งนะคะ จะได้รู้ว่าเขาอยู่ในอัลบั้มไหนนะคะ ในที่นี้อ้อใช้ชื่ออัลบั้มว่าใบส่งของค่ะ เมื่อได้ชื่อนะคะ เมื่อได้ชื่ออัลบั้มและใบส่งของแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มเราก็สามารถกดเข้าไปแล้วเพิ่มรูปภาพได้เลย ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการเพิ่มนะคะ เราก็กลับไปที่คลังภาพค่ะ และหาชื่อเมื่อสักครู่นะคะ ที่เราต้องการที่จะส่งให้เพื่อน นี่ค่ะ ก็คือชื่อที่บันทึกไว้เมื่อสักครู่นะคะ คือชื่ออัลบั้มว่าใบส่งของค่ะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ ที่ใบส่งของ แล้วก็เลือกไปที่คำว่าแชร์ แล้วก็กดไปที่ ไลน์ ค่ะ เสร็จแล้วกดไปที่สร้างลิงก์นะคะ ตรงที่ลูกศรสีเขียวชี้ จากนั้นค่ะ ให้เราเลือกชื่อเพื่อนที่เราต้องการที่จะแชร์อัลบั้มนี้ไปให้เขานะคะ ถ้าหน้าจอปรากฏไม่พอก็ให้เราไปที่คำว่าค้นหาและพิมพ์ชื่อเพื่อนที่เราต้องการที่จะส่งให้ได้เลยนะคะ แล้วกดนะคะ ให้เป็นลูกศรสีเขียวทางมุมขวานะคะ ให้เป็นลูกศรขึ้นแบบนั้น เมื่อกดแล้วนะคะ ให้เอานิ้วจิ้มและวางตรงที่เราจะส่งให้เพื่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดส่งได้เลยจ้ะ เมื่อเรากดส่งให้เพื่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูความแตกต่างตรงนี้นะคะ ตรงด้านบนตรงนี้จะเป็นการแชร์หรือส่งธรรมดานะคะ ไม่ใช่การสร้างอัลบั้มนะคะ แต่ว่าถ้าสร้างอัลบั้มนะคะ การแชร์ลิงก์ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ทำตามทันไหมคะ บางคนก็จะทำเป็นแล้วนะคะ แต่อ้อต้องบอกตรงว่าช่องนี้นะคะ เป็นช่องที่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะคะ เพิ่งเริ่มเล่นไลน์ ถ้าใครทำไม่ได้ตรงไหนและมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็กดถามมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้อ้อต้องไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ